มาอัปเดตสภาพปัจจุบันนะครับ จากสลัดกลางแจ้งแดดร้อยฝนร้อย ณ ตอนนี้หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ เพราะเลิกทำนะครับ ตอนเมษาปลูกไม่ได้เลย ทั้งร้อนทั้งพายุฝน ซัดมาไม่เหลืออะไรเลย ตอนนี้ก็เลยปล่อยหญ้าขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทำในโรงเรือน ปลูกในโรงเรือนนะครับ สะดวกกว่านะครับ เพราะอุดรนี้ไม่ไหวนะครับ สภาพอากาศ แต่บางพื้นที่ก็คงจะปลูกกันได้นะครับ ช่วงนี้ ช่วงเมษาที่ผ่านมาไม่ได้ปลูกเลยนะครับ เพิ่งจะมากลับมาเริ่มทำตอน อ่า ต้นพฤษภานะครับ นี่ อันนี้คือชุดที่สองที่เริ่มทำนะครับ ชุดแรกฝั่งซ้ายมือเก็บขายใกล้จะหมดแล้วนะครับ เริ่มเพาะ อ่า ต้นเดือนพฤษภา ของทั้งหมดนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ที่ทำเป็นโต๊ะปลูกนะครับ ไว้ช่วงหน้าหนาวค่อยมาเจอกันอีกทีนะครับ สภาพอากาศอุดรไม่เป็นใจที่จะทำแบบนั้นนะครับ ขนาด ทำในโรงเรือนนะครับ ยังต้องคอยเติมน้ำนะครับ เติมน้ำบ่อยมาก เพราะว่าเนื่องจากอากาศร้อนนะครับ ผักดูดน้ำเยอะนะครับ น้ำก็ระเหยขึ้นเร็วนะครับ แต่ว่าความงามก็ยังสวยงามเหมือนเดิมอยู่นะครับ รากก็ขาวสะอาดดีนะครับ แต่ว่าเราต้องผสมปุ๋ยให้อ่อนกว่าเดิมหน่อยนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศร้อนเดี๋ยวรากจะเน่านะครับ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มมีฝนมาแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังในช่วงหน้าฝนก็คงจะเป็นพวกโรคใบจุดนะครับ ถ้ามีความชื้นมีอะไรก็จะเสียหายนะครับ นี่ อันนี้ก็ความหลังไว้ตอนหน้าหนาวค่อยเจอกันอีกที ตอนนี้ก็พักแปลงไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คงจะปลูกได้แค่ในโรงเรือนนะครับ แค่นี้ก็พอดีนะครับ ไม่เยอะไม่มากนะครับ